เบิ่งครับ งานศิลปะที่นกมันเฮ็ดครับ กว่าเฮ็ดได้ฮังแนวนี้ ต้องใช้เวลาพอสมควรนะครับเนาะ รังนกกระจิบ รังนกกระจาบกระจอกครับนี่ สวยครับ อันนี้มันก็จะหิ้วแขวนอยู่ในกกไม้ครับ มันหล่นมาแต่ต้นมะขามเทศครับ มันเฮ็ดได้สวยงามครับ เป็นศิลปะอย่างหนึ่งของนก โอ้ เฮ็ดได้ ไปแขวน อันนี้เพิ่นหล่นลงมาเองนะครับ บ่ได้เก็บลงมา ถืกลมครับ ลมแฮงนะครับ บรรยากาศอยู่สวนนะครับ ฮังมันก็อยู่ข้างบนนะครับ อยู่ตามกกบักพร้าว กกอินทผลัมก็มีครับ มันสิมาเฮ็ดอยู่ มันธรรมชาติเนาะ